เอานี่นะครับ ไม่ใช่คอกวัวนะครับ ที่เลี้ยงวัวของ มาแล้วครับเอาอยู่ดีๆมาเดินมาหาผมครับชิบหาย เอ๊ะ ถ่ายแค่นี้ก็บ่ได้งัวเอ้ย โอ้ดู เอ๊ะผมใส่เสื้อแดงนะครับนี่ครับ <laughs> มันเดินมาหาเฉยเลย นี่นะครับ ที่เลี้ยงวัวของ เบิ้มส่งคลิป <laughs> คลิปของเบิ้มนะครับ <laughs> เนี่ยครับผมมาถ่ายให้นะครับ ดูครับนั่นครับตัวจริงอะเดินอยู่นั่นนะโอ้ยหน้าไม่ตรงปกครับ <laughs> เอ้าตัวนี้เป็นอะไรวะเบิ้มแม่นโตที่ เบิ้ม แม่นโตที่มึงอันนั้นปะวะ ถ่ายให้กูเบิ้งวะ อันนี้มันเล่นไซนะ เอ้าเบาลงมาแล้วมาแล้วครับมาจริงครับโอ้ยังไงวะ <laughs> ใส่เสื้อแดงไม่ได้แล้วงัวมันเล่นใส่เลยเอ๊ะ สงสัยเป็นคลิปที่ เบิ้มส่งคลิปให้ผมบอกไม่รู้คลิปนั้นน่ะวัว มันห้าว เอ๊ะ งัวตัวนี้เป็นสไนวะ <laughs> งัวสนนึกออก เอ๊ะ อยู่ดีๆมันก็แล่นมาใส่นะครับเอ้างัว งัว งัว <laughs> อย่ามาหันหนอเบิบ งัว เอ้าทีเรียกแล้วไม่หัน <laughs> อรอดนี่แล่นใส่กูเซ่อะเอ๊ะ สงสัยมันกลัวเชือกรัดคอนะครับ ก็เลยไม่มา เบิ้มส่งคลิปนี่ไม่ดูวัวนะครับนอนนอนนอนอย่างเดียว นี่ครับหญ้าเยอะนะครับกินไม่หวาดไม่ไหวแล้วครับกินจนท้องเบงเบิดแล้ว <laughs> อ๋อนั่นโคกข้างหน้านั่น บ้านผมเรียกโคกหูวังจานนะครับ <laughs> หูวังจาน โคกหูวังจานนะครับ เอาดูครับนั่นครับโอ้โหดูมันครับน่ะวัวไม่ดูนะครับเดินไปนอนเปลอีกแล้วครับ ถึงว่าเชือกวัวรัดคอหายใจไม่ออกวัวตายตัวเมื่อกี้ครับไอ้ที่ก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้ ต้นสะเดาก็บังโคกโฮงจานนะครับ เดี๋ยวต่อไป ถ้าได้รับตำแหน่งอะไรดีๆ นี่ ผมจะจัดตรงนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ เลยไปนู่นนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวท่านาเหนือนะครับ มันจะมีสัญลักษณ์ก็กกโพธิ์ใหญ่นะครับ <laughs> สถานที่ท่องเที่ยวท่านาเหนือ เห็นบ่ ล็อกลึกบ้ายัง <laughs> นี่ครับ โอ้ ไม่เคยถ่ายนิ่งขนาดนี้เลยนะครับ <laughs> ยกก็ไม่ไหวนะครับ ปวดแขน ตัวใดของงัวนะ 5,000 เนอะเบิ้ม เบิ้ม ตัวนี้เท่าใด 5,000 เนอะ เบิ้ม ตัวเนี้ยเท่าใด 5,000 เนอะ อ้าว ไปไหนแล้ว ไปอีกแล้วครับ ดูครับ ไม่ดูวัวครับ มันเดินไปอีกแล้วครับ เข้าป่าเข้าดงนอนเปลครับ โอ้ ถ้าตัว 5,000 นี่ผมจะซื้อไปปิ้งกินหน่อย <laughs> ซื้อไปจี่กินหน่อยนะครับ เอา โอเคครับ มันก็เป็นสะแนว